เออก็ไม่ไม่ควรไปขอคืนนะ แต่ว่าสำหรับหลินหลินก็มองว่า เพราะว่ามันเกิดจากความสงสัยข้อสงสัยหรือข้อเท็จจริงที่เราอยากได้จากอีกฝ่ายมากกว่า
แล้วอย่างล่าสุดวันนี้บอสเขาก็ออกมาไลฟ์สดเหมือนกันแล้วก็เปิดรายชื่อคนที่โอนเงินมาแกล้งค่ะอย่างนี้ยังไงบ้าง
จริงๆหลินว่าอันนี้อันนี้ก็ไม่ไม่ควรนะ ซึ่งเอ่อวันก่อนหลินก็ได้ส่งกำลังใจไปให้พี่ณวัฒน์แล้วว่าช่วงนี้แบบอย่าเครียดนะคะ เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าการโอนเงินเข้าในบัญชีบริษัทอะหลินว่ามันมันเป็นเรื่องที่เกินเลยเกินไปแล้ว แล้วก็เป็นส่วนที่ไม่ไม่ไม่ควรที่จะทำนะคะ เพราะว่าเอาจริง ๆ เงินในส่วนเนี้ยคือมันเป็นเงินที่ทางบริษัทก็ไม่รู้จะตรวจสอบได้หรือเปล่าหรือว่ามาจากใครแต่คือพี่ณวัฒน์เขาก็โอเค ตรวจสอบได้ว่ามาจากใครบ้าง ซึ่งระบบบริษัทมันก็จะมีในการส่วนของการทำบัญชีเนาะซึ่งอันนี้ก็ไม่ควรกลั่นแกล้งกันด้วยวิธีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะอยากจะได้ข้อเท็จจริงอะไรจากพี่ณวัฒน์มากขึ้นจริง ๆ ก็ตั้งตั้งคำถามเข้ามาได้เรื่อยๆเลย เพราะว่าพี่ณวัฒน์แกก็เป็นคนที่ตอบความจริงอะไรได้
ล่าสุดเขาออกมา
ค่ายดูมันดิค่ะ
อยากให้กำลังใจบอส
ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ณวัฒน์นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆกระแสสังคม ก็มีทั้งแฟนคลับของพี่กันเองแล้วก็แฟนคลับของบอสเองนะคะ คืออยากจะบอกว่าอย่างฝั่งบอสเนี่ยฝั่งฝั่งฝั่งบอสก็อยากจะอยากจะรู้ความเป็นจริงเหมือนกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วเงินบริจาคถูกนำไปใช้ในส่วนไหนนะคะ เอาจริง ๆ ที่แกขอเงินคืนนะเพราะว่าแกอยากให้มูลนิธิทางมูลนิธิออกมาเปิดเผยด้วยว่าเงินเงินจำนวนที่ให้ไปถูกนำไปใช้ในด้านไหนอะไรประมาณนี้
หลายคนบอกว่าทีมหลังบ้านทีมกฎหมายหลังบ้านของบอสกับ
อืมอ่ะจริงๆก็หลินหลินยังไม่รู้ในส่วนนี้เท่าไหร่นะคะ แต่หลินเชื่อว่าหลังบ้านของ ไม่ได้ยินหรอ
ได้ยิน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 
หลินเชื่อว่าหลังบ้านของทุกๆบริษัท ไม่ว่าจะเป็นฝั่งกฎหมายหรือว่าฝั่งบัญชีเองอ่ะคือทุกทีมอ่ะต้องแข็งแกร่งกันมากอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างบริษัทเราก็เป็นบริษัทมหาชนด้วยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเกิดว่ามันเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่ต้องมีหลังบ้านมีทนายอะไรกันมาคุยอะไรเงี้ยก็อาจจะปล่อยให้เป็นเรื่องของฝั่งทนายดีกว่า
ภาพนิ่งหน่อยดิภาพนิ่ง
ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเหมือนกัน
ภาพนิ่งนะ
ใครเป็นแฟนคลับค่ายดูมันดิบ้าง